หลาย หอยหอยผ้าหนีเข้าไป เอามันเพื่อน ผ้าอยู่มันสิเหลือหลายแท้ ครบแล้วน่ะ ผ้าเสริมก็ครบแล้วบอกเขาเจ้า
ครบแล้วก็เอาแก้วปลาแดกมากิน เอาแก้วไม่เนี่ยไหมป้า อืม มาหนูสิกิน
ห่อเด้ออย่าเอาป่วยไปเด้อ
บ่สิกินข้าวอยู่นี่แหม
นี่จะกินเขาเจ้ารับพ่อจะกิน เหลือผ้าพระ
ห่อเอาอันนี้
เอาสิห่อก็ห่อโลด
นี่ <laughs> อายบ่ <laughs> ฉันได้แล้วเด้อนี่ แต่ว่าเขาเจ้าว่าห่อเอาว่าซั่น บ้านใดจ้ะ
บ้านคำตะนาจ้ะ
เออจะเอาเลยจ้ะ <laughs> ข่อยเว้าเล่น
เพิ่นไปร้อยเอาไปขอมาจากไสเพิ่นแซ่บหลาย
ข่อยไป ไป เจ้าสิเอาให้พระเอาถุงใส่ให้แหน่
แล้วถึงทำไมบ่นี่
เอ้า
เอาเลย
อือตักเอาโลดอย่าไปถาม
เอาโลดมันเหลือ
อืม
มันบ่เป็นหยังเฮาถวายพระแล้ว
เออฟ้าวเอาหั้นไปหยัง
คันเอาไว้เหลือสิเสียดายเนาะ
เขาเจ้าบ่มีไผเอา
เสียดายตัวกับข้าวเนาะเอาให้เพิ่นโลดแพงเฮ็ดหยัง ขึ้นเรือนใหม่นี่นะสิขาเงินก็ต้องโต
เอาใส่
เอาหอมแก้ม
เจ้า
เอาบ่หอมแก้มแหน่จ้ะ
บ่มันเหนียวหนีไกลๆ
อย่าอวยมาทางนี้เด้อ
สิฆ่าสองตัวอีหลีบ่
ข้าวเจ้าวะ ข้าวเจ้าเพิ่น
สิฆ่าสองตัวอีหลีบ่
ของไผบ่น่ะ ของไผเนาะ แม่นของผู้นี้หว่าแม่เอาไม้ไปหยังผีมันหลายอยู่อันของเพิ่นเออของ
เอาอย่าแย่งกันอย่าแย่งกันเอาไปเลยจ้าเอาไปเลย
เอา
เอาเลยจ้า
เอาใส่ถุงออกสิตักให้บัดนี้
อันบ้านไหนจ้า
ไอ้บ้านอัน
เขาเบิดแล้วจ้า
อันนี้ราคา
อันสีห่อก็เอา
อันโน้นๆนี่แหละ
ห่อเลยจ้าห่อเลย
เอา
หน่อยเอาถ้วยมาตักแกงหน่อไม้ซิม
มันบ่มีถุงให้เพิ่นเด้
หมอถ้วยถ้วยมันก็ใส่
นี่เด้ เอ้ยก็สิเอาแกงหน่อไม้นี่ล่ะบ่เอาหลายดอก
โอ้ยจะเป็นอีหยังดอกเว้ยมึง อือ
เขาแพง
เอาถ้วยมาดูสิตีนแกงหน่อไม้มันสิ
ถุงแม่จะเอาว่า
บ่นี่ได้ได้แล้วเด้ สิเอาหยังเอาแกงหน่อไม้วะ
ก็ขอจากของเอือ
เอามาให้แน่เอามาให้แน่แม่เฒ่า ถุงสิไปใส่แกงหน่อไม้ซั่น สิใส่
แม่ค้ามีถุงบ่
เอาสิเอาใส่ถุงแม่แกงหน่อไม้แม่
เอามาให้หมู่
เอาอันไหน
เอาเกี่ยวถุงใส่แกงหน่อไม้คือเขาเจ้าตัว อยู่ใส่ถุงหู
ได้ละอ้อ
โอ้กินอยู่นี่ล่ะอื้อ บ่สิใส่ถุงดอกกินอยู่นี่ล่ะ
เออตักให้มือบัดนี้แม่
น้อย ตักแกงหน่อไม้ให้พี่แอนนี่ล่ะ
เอาเนี่ยมาห้องก่อนลูกเอาถ้วยมาห้องก่อนเดี๋ยวสิตักให้
ฮะ
บ่เป็นหยัง
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวกูสิซ้อนแล้วดอก
บ่แพงเด้อ
เอารถแม่เอ้ย
เอาโลด
บ่ได้อันน้ำได้บุญได้ผลาหลายๆผู้เฮ็ดผู้ทำก็ได้ มาตักแกงให้น้ำแน่หน่อย เด้อเดี๋ยวเด้อ เออใส่ให้
ได้หลาย
มีอันเดียวมีเบิดแล้วบ่ถุง
เอาเขาบ่ลูก
เออมา เดี๋ยวห่วง
ส่วนขึ้นมา
เอาลูกเจ้าแกงหน่อไม้บ่แม่เจ้าให้ เอาบ่
เอานี้ได้หน่อยจ้ะ
ให้เขาเจ้า แกงไว้หยังน้อยๆว่าบ่ เหลือแล้วมันเสียดาย
เอาเลย
มาน้ำกัน
ฮะ ก็สิพ่อตัวกูกินผู้เดียวคนนึงเนาะ
พี่แอนเอาเข่าขึ้นมาอีกลูก
จ้าเดี๋ยวเอาถ้วยขึ้นมาอย่าไปนั่งนมอยู่หั่น โอ้ยไปนั่งนม
ซ่อนซ่อน
คนหลดจังเลย
ใส่ไปเสียวอีกวะเนี่ย
ฮะ ขอถุงอีกเนี่ย เอาถุงไม่รู้ไม่เท่า ถุง ถุงใส่
แมวถุงมันถุง
แกงหน่อไม้กับแก้ว มันแซ่บแหม อันนี้แซ่บแหมของผู้ใดเฮ็ดมาบุ
ตำอยู่วัดนี่ล่ะจ้า
นี่แซ่บ แกงบ่เป็น น้องแกงบ่เป็น
ของเฮ็ดยากมันก็ต้องแซ่บ
อันนี้อันนี้แซ่บแล้วเจ้าอันนี้กินบ่เป็น ได้ละ